สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarmYa Channel เช่นเดิมนะฮะ วันนี้เรามาพูดเรื่องโรนนะฮะ ตัวโรนนะฮะ ตัวโรนมีชื่อ 2 ชื่อนะฮะ ชื่อเล่นเขาจะเรียกว่า Crab Louse นะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Louse นะฮะ แล้วอีกชื่อหนึ่งก็คือ อะไรเนี่ย Pthirus pubis ที่แปลว่าขนเพชรนะฮะ เป็นสัตว์จำพวกแมลงในวงโซโคเดีย เป็นที่เป็นปรสิตกับมนุษย์ ปรสิตคือการอาศัยกันแบบ ถ้าใครเคยดูเรื่องปรไซต์นะฮะ ก็อารมณ์นั้นนะฮะ ก็คือ host จะเสียประโยชน์นะฮะ เป็นปรสิตนะฮะ โดยจะพบตัวโลนเกาะที่โคนบริเวณหัวหน่าวนะฮะ และอวัยวะเพศ หัวหน่าวก็คือ เหนืออวัยวะเพศนะฮะ ตัวโลนจะผสมพันธุ์บนผิวหนังนะฮะ ผิวหนังของมนุษย์นะฮะ ตัวเมียจะออกไข่ได้วันละประมาณ 4-10 ฟอง เยอะมากเลยนะวันหนึ่ง โดยไข่ของตัวโลนเนี่ยจะมีสารออกมาจากอวัยวะเพศเมียเอามาห่อหุ้มไข่ไว้เขาเรียกว่า ซิติน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า คลุมไข่ไว้ให้ติดกับโคนขนนะฮะ สารนี้จะมีความเหนียวและไม่ละลายน้ำเมื่อถูกน้ำร้อนหรือสบู่ โอ้โห ตายยากมาก ไข่จะจับแน่นที่โคน ขนได้มีระยะฟักตัวประมาณ 1 สัปดาห์ ก็คือมันเกาะอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์เลยอะกว่ามันจะฟักตัว โลนที่ฟักตัวแล้วเนี่ยจะดูดเลือดมนุษย์นะฮะ โอ้ ดูดเลือดไม่ได้มีแค่ปลิงนะฮะ ดูดเลือดมนุษย์เป็นอาหาร ตัวเต็มวัยเนี่ยมีขนาดประมาณ 1.5 ถึง 2 มิลลิเมตร ยาวเหมือนกันนะ และมีลักษณะเป็นแบนๆนะฮะ แต่หากตัวโลนไม่ได้กินอาหารจากเลือดมนุษย์มันจะตายนะฮะ ภายใน 1-2 วัน โดยตัวโลนนี้จะติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่นะฮะ นอกจากนี้ส่วนน้อยนะฮะที่จะติดต่อกันผ่านผ้าขนหนูหรือเสื้อผ้าร่วมกัน อาการของโรคจะมาด้วยอาการคันนะฮะคันเด่นเลยฮะบริเวณหัวหน่าวและอวัยวะเพศจะมีรอยโรคเป็นลักษณะตุ่มแดงคัน กระจายอยู่บริเวณร่มผ้านะฮะและมีลักษณะรอยเกานะฮะ และมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนร่วมด้วยนะฮะถ้ารุนแรง นอกจากนี้ที่อวัยวะเพศ นะฮะตัวโลนยังพบได้อีก ไม่ได้พบที่อวัยวะเพศอย่างเดียว อาจจะพบที่คิ้ว ขนตา หนวด เครา หน้าอกหรือรักแร้ได้ด้วยนะครับ โอ้ นะฮะมันกระจายไปที่อื่นได้ด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่เจอที่อวัยวะเพศนะ สมัยก่อนนะ ยาที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพดีมากนะฮะ ก็คือแกมมาเบนซีนเฮกซาคลอไรด์นะฮะ หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกง่ายๆคือรินเดนนะฮะ อันนี้ก็ดังอยู่ในช่วงหนึ่ง ทาบริเวณที่เป็นนะฮะ ตรงอวัยวะเพศนั่นแหละ ลอกผิวหนัง ทาทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงก็ล้างออก ทาซ้ำในวันที่ 3 และ 7 แต่นะฮะ ปัจจุบันกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกประกาศให้ลินเดนเนี่ยจัดเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 เนื่องจากสารพิษมันตกค้างยาวนานเกินไปนะฮะ จึงระงับการใช้นะฮะ ในแง่ของการควบคุมและกำจัดแมลง แต่ยังสามารถใช้เป็น second line ก็คือเป็น ในกรณีตัวแรกไม่ได้ผลเรามาใช้ตัวนี้นะฮะ การรักษาโลนเนี่ยจะนิยมใช้ในทางเลือกมากกว่าก็คืออย่างที่บอกอะแรกๆเพราะเขาไม่ใช้ลินเดนเป็นอันแรกแล้วเนาะก็จะใช้เพอร์เมทริน 5% ครีมทาทิ้งไว้ประมาณ 8-14 ชั่วโมงคือประมาณครึ่งวันเลยนะฮะ ก็ทาครั้งแรกแล้วทาซ้ำอีก14วันนะฮะก็จะหายนะครับ ลินเดนไอเพอร์เมทรินมีอยู่นะที่ร้าน เพราะช่วงหนึ่งมันจะมีคนเป็นเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบคล้ายๆแบบ ผู้ต้องขังเยอะเพราะว่าการอยู่อาศัยภายในนั้นมันก็ ไม่ได้สุขอนามัยดีนักนะฮะ สารที่2ก็คือไพริทรินนะฮะฟอกบริเวณที่เป็นประมาณ10นาทีล้างออก ยากินก็มีนะไอเวอร์เมกตรินนะฮะ250ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม single dose นะฮะคือกินครั้งเดียวจะกินซ้ำอีกใน2สัปดาห์ แล้วก็ที่หายแล้วแต่ยังมีตุ่มคันเนี่ยก็ใช้พวกสเตียรอยด์ทาได้นะ ผู้สัมผัสโรคหรือคู่นอนทุกรายที่เกี่ยวข้องภายใน30วัน นะฮะ ควรรักษาด้วยนะฮะ แม้ไม่มีอาการนะครับควรทำความสะอาดเครื่องนุ่มห่มที่นอนด้วยน้ำร้อนหรือนำไปตากแดดนอกจากนี้ควรแนะนำให้คัดกรองการติดเชื้อ HIV หรือซิฟิลิสนะฮะ เมื่อมารักษานะครับ เอกสารอ้างอิงนะฮะ Pityriasis ก็คืออยู่ใน cdc.gov นะฮะ อยู่ในวิกิพีเดียนะฮะ แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของอาจารย์ของผู้เขียนคือเด่นพงษ์พัฒนเศรษฐานนท์นะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ